มากินกล้วยกินกล้วยเลยกินกล้วยเอากล้วยมากินกล้วยเลย ขออนุญาตนะขออนุญาตนะเดี๋ยวพี่เปิดไฟกระพริบรถก่อน
สีฟ้าสีฟ้า
โอ้ What? What the fuck?
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมลิงชิงเหรียญ เกมนี้นะคะเราจะไม่ใช้สมองและไม่ใช้ปัญญา เราจะใช้ความเร็วและความชำนาญในการควบคุมทิศทาง แต่ก่อนเราจะไปพบกับผู้เล่นของพวกเรานั้น เราไปรู้กติกากันก่อนเลย โดยกติกาของเราคือ บนโต๊ะเราจะแปะช่องสี่เหลี่ยมไว้และวางเหรียญไว้ตรงกลาง ลิงทั้ง ห้า ตัวจะต้องใช้มือเหนียวในการแย่งชิงเหรียญ หากมีลิงตัวหนึ่งได้เหรียญ ลิงที่เหลือจะโดนทำโทษโดยการกินกล้วยหนึ่งชิ้นกับโดนไม้หนีบผ้าหนีบหน้า ถ้าหากทำไม้หนีบผ้าหลุดขณะการเล่นจะต้องหนีบเพิ่มเป็น สอง ตัว และในระหว่างการเล่นนะคะ เราจะมีการกดกิ่งหยุดเวลา หากลิงตัวไหนขยับลิงตัวนั้นจะโดนตีหัว เราจะเล่นเกมนี้นะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาที เมื่อจบเกมเราจะนับคะแนน ลิงตัวไหนมีเหรียญเยอะที่สุด ตัวนั้นจะเป็นผู้ชนะค่ะ
ลิงแมนดริลพบได้ที่ทางใต้ของแคเมรูน กาบอง กีนี และคองโก โดยอาศัยอยู่ในป่าฝนเขตร้อนและป่าสะวันนา ลิงซากิ พบได้ในบราซิล เฟรนช์เกียนา กายอานา ซูรินาม และเวเนซุเอลา ลิงอูคาลิ หัวโล้น มีถิ่นกำเนิดในป่าวาเซียและแหล่งที่อยู่อาศัยในป่าอื่นๆ ใกล้แหล่งน้ำในป่าอเมซอน ทางตะวันตกของบราซิลและเปรู ลิงกระรอก เป็นลิงขนาดเล็ก ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนของทวีปอเมริกาใต้ ลิงคาปูชิน มีถิ่นกำเนิดในป่าดิบชื้นบางแห่งในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ไปจนถึงตอนใต้สุดของอาร์เจนตินา
อ่ะทุกคน
ทุกคนเหรอ
อ่ะอ่ะทุกตัว
เอาไง
ทุกตัวเห็นเหรียญที่วางอยู่ตรงหน้าไหม ทุกตัวจะต้องแย่งกันชิงเหรียญนี้นะ แต่ ในระหว่างเล่นถ้าได้ยินเสียงนี้ ต้องหยุดนิ่ง ถ้าขยับจะโดนตีหัวจะขยับได้อีกทีก็ต่อเมื่อ ได้ยินอีกรอบนึง
โอเค
อ่ะ พร้อมแล้วนะ
เหรียญทำไมโอเค แล้วเหรียญทำไมเหรียญทำไม
ถ้าสมมติว่ามีคนได้เหรียญไปอ่ะ คนที่เหลือจะโดนทำโทษ
อุ้ย
ไม่น่าเชื่อ
แต่ลิงน่าจะชอบกินกล้วยอยู่แล้ว
มันจะอิ่มนะ ใช่มันจะอิ่มทั้งวันเลยมันจะอิ่มนะทีเนี้ย
ก็สู้ๆแล้วกัน เตรียมตัวนะ หนึ่งสองสาม
โอ้ยติดกันมาเลยโอ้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 ย เฮ้ย เฮ้ยเหรียญมาแล้วเหรียญมาแล้ว
ใครได้
นี่นี่พี่ต้องเป็นคนได้ดิ
เฝ้าเฝ้า
เฝ้าอะไรก็กูจับอย่างนี้ โอ้โหจับอย่างนี้แปะ
ใครได้
โอ้ มันได้กี่กอง
เฮ้ยทำไมไปได้อ่ะ
ไม่ใช่พี่เป็นคนหยิบอย่างนี้แล้วแปะของทุกอัน
เรามีตาไวกับเรามีกล้องจับนะครับ
คุณไม่ต้องดูสิกูเป็นคนทำเลยเมื่อกี้เห็นเห็น
ไม่มันเข้าผมไง
ไม่เข้าเลยพี่ปีโอ้โห
โอ้
ได้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ปีนี่กินเยอะ
ไม่ใช่ได้ได้ได้ หยิบไป
คนละชิ้น
โอ้ย
โอ้โหอย่างเละเลย
อ่ะแล้วก็ต้องโดนหนีบหน้าด้วยไม้หนีบตัวหนึ่งเอาเลยเอาเลยหนีบ
อลิงหนีบหน้าเลย เดี๋ยวเราเข้า
อ่ะโดนทำโทษกันไปแล้วนะ
ใช่เร็วเจ็บเจ็บเจ็บเร็ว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 เจ็บเจ็บ
อย่าทำหลุดนะทำหลุดโดนหนีบสองตัวเลยนะ
แต่ถ้ากูแพ้กูโดนหนีบสองตัวอยู่ดี
เราพูดมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วแสดงว่าพวกคุณไม่ฟัง
เฮ้ย
ขยับก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุด
เริ่มกันเลยดีกว่า
ยังยังเฝ้าเฝ้ากินกล้วยกินกล้วยเลยกินกล้วยเอากล้วยมากินกล้วยเลย เขาบอกแล้วถ้าขยับอ่ะต้องโดนเออกินกล้วย
มากล้วยมาเร็วเลย
กินพอดีเลยเมื่อกี้
ไม่เอาไม่พูดดีนี้ไม่เอาไม่พูด
ไม่ดีนะ
เลือกกล้วยด้วย มากินเข้าไปเร็ว
พร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มาพร้อมแล้วนะ
พร้อม
เริ่ม
เอาเว้ยไอ้ชิบหายมึงอะไรกันนักหนาตรงนี้กินกล้วย
กินเลย
ไอ้ โอ้ย
พวกคุณดูเล่นหลายกว่า
โอ้ ยาวสุด
กู
เดี๋ยวหายแล้ว
มึงจุดบอลกันด้วยพวกมึง ต้องต้องสามารถคุยกัน
ไม่มีไม่มี
เขาเล่นกันสองคนเราติดกันอยู่เนี่ย ชิบหาย
เอาจานออกเอาจานออก
นะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวห้าเว้ย
ไม่รอช้า เริ่ม ทำไมมัน หยุด
เฮ้ยนี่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 
ไม่จังหวะหยุด
ไม่ไม่ไม่
จังหวะหยุดแล้วแต่
ไม่หยุดไม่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 โดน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 
ฉันบอกว่าถ้าจะตียังไงก็ต้องหยุดตอนนี้ขยับอยู่สามตัวโดนเลยมีอยู่สองตัวที่ไม่ขยับ
โดนโดน
ใครบ้างอ่ะ
เฮ้ยกูชี้อย่างเดียวเลย กูชี้อย่างเดียวก็โดนเหรอ
บอกแล้วว่าถ้าดังเมื่อไหร่ให้หยุด
แป๊บนึงขอเกี่ยว ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปยังไง
ไม่ไม่ขอม็อบหน่อยพี่ปีใช้สองมือปานี่ได้เหรอ
ไม่ได้
โดนโดนโดน
ลองปามือเดียว
ไปดูในภาพไม่
แหมเมื่อกี้อยู่นี่อย่าอย่าแหมอยู่นี่เมื่อกี้
มึงไม่มีไม่มี
แหมตาเห็นแป๊บแป๊บ
ไอ้หมอไอ้ชิบหายต้องไปพักกันเอง เดี๋ยวกูแป๊บนึงกูงงมากกันมาอยู่สามตัวเนี่ย
รู้ไม่พันเลย
เรายังไม่ได้ปล่อยให้ขยับนะ
โอ้มาโอ้ย
พี่อย่าพันของผม
ใครได้ใครได้
เหรียญห้าด้วย
พี อาร์ ก็ พี อาร์ พี อาร์
ใครได้อะ
ไม่ได้
สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้าของพี่สีฟ้า เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยไอ้ตาบอดสีป่ะพี่สีฟ้าเนี่ย
เฮ้ยโอ๊ตอะไรนะขอดูหน่อย
คนละหนึ่งลูก
โอ้ย โอ้ยอ่าไม่ต้องกินรอบนี้
เตรียมตัวให้พร้อม
กินกล้วยกินกล้วยกินกล้วย
เขาตีตี เขาตี
กินกล้วยด้วย
ไม่เขาตี
ป่าเถื่อนเลยกูเลิก มีบิวด้วยนะ
ระวัง
อะไร
พี่เต็มเต็มกูเต็มเต็ม
พี่พี่พี่
เอาเงียบไปทำไมไอ้ควาย
ไอ้ที่ต้องยอมให้เขานะมันคือเขาจ้องตาเนี่ย ไปย้อนดูกล้องได้
เงียบไปทำไมแล้ว
ลูกกินข้าวมัน
อร่อยไหมจ๊ะ ตอบหน่อยจ้ะกล้วยอร่อยไหมจ๊ะ
โอ้อร่อยมากเลย
อร่อย
มามาไม่เป็นการเสียเวลาเรามาต่อกันเลยคนเตรียมพร้อมนะ
เอาครับ
เตรียมพร้อม
ไอ้เว้ย
กูไปด้วย กูจะไปด้วยเลย
ผมมีสติอยู่สองคน
กูขอกระโดดถีบเขากัน
เฮ้ย คนเนี่ยหวังแต่คะแนนเนี่ยหวัง คุณโยทำอ่ะ แต่เริ่มเจ็บหู
แอะทำไมก่อน
เมื่อกี้เหมือนอะไรกระเด็นมาโดน
เหี้ย
มัน
โอ้ยไหม มันแอะเฉยเลย
โอ้ยเจ็บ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 
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม
ไอ้โอ๊ต
ไปนู่น
มาที่กูแล้วไปไหนแล้วไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหยุดเขาให้เอามือตีไม่ใช่เอาไส้เดือนมาตี
ทุกคนคะ โดนทุกคนค่ะเมื่อกี้ฉันตีตุ่มให้หยุดแล้วฉันพูดอยู่ว่าหยุดหยุดหยุด เรามีจำนวนจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นปกป้องมือหลีมือเหนียวของพวกคุณไว้ด้วย
ต้องปกป้องด้วยโดนตีด้วยโดนหนีบด้วยโอ้ชีวิตนี้
เออ ไม่เดี๋ยว แล้ว แล้วได้ใหม่มันก็เหนียวกว่าคนอื่นดิ
ใช่
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
มึงก็เพิ่งออกจากถุง
ไม่เอาไม่เอา
ของมึงก็เพิ่งออกจากถุง
เออได้ใหม่ก็เหนียวเอาตัวนี้
เออใช่พี่
อันไม่เหนียวก็มีนะ
ไม่เป็นไร
ใครบอกห้องนี้เย็นว่าเริ่มร้อนแล้วเนี่ย
สรุปเมื่อกี้โดนตีไปยังจ๋า
ไม่เด็กจำได้ไม่เด็กจำได้
โอ้
แม่งไม่แม่งไม่
ย
ได้หรือไม่ลืม
ลืมด้วย
ลืมซะด้วย
โอ้ย
กูกดดีลีททิ้งไปบ้างก็ได้นะ
มีใครบ้างจ๊ะ ทุกคน
ทุกคน
อุ้ย
อุ้ยดับ
วิ่งมันวิ่ง
ทำไมมันเริ่มมันเริ่มดับขึ้นเรื่อยๆแล้วเหรอ
ดับ ดับ ดับโอ้ยดับดับ
พร้อมนะ
เออพร้อมใช่
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเลย
หนึ่งสองสาม
กูติด
ไปไปดิ
ติดตัวเองอีกแล้ว
ใครได้ ไอโอ๊ต
ไอ้โอ๊ตเหรอ
ไอโอ๊ตได้
เฮ้ยมือพี่ดิมือพี่
ของกูหรือเปล่าดู
มือพี่
ไอโอ๊ต
ดี
ไอ้โอ๊ตเหรอ
ไอโอ๊ต
ๆของกูหรือเปล่าดูดีๆ
รู้แล้วว่าไอ้โอ๊ตแต่กูจะประท้วง
ไอโอ๊ต
ใครได้ใครได้
เกมเมื่อกี้มัน
อุตส่าห์ได้
เกมเมื่อกี้มันยากเกินไปไปเลย
โมคะ
เย้
สีน้ำเงิน
ไม่สีน้ำเงินอยู่ที่หู
ได้นะคะ
โอ้ยโอมาโอ้โหเอาอันนี้โอ้โห
เอ้ยรอ
กินเลยกิน
ตอนแรกเป็นสีเหลืองแปะแต่สีเหลืองไม่ได้ลากไปสีน้ำเงินลากเออ
พร้อมกันสามคน
อ่า
อ้าวลิง
จะอ้วกใช่ไหมตอนเนี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้เจ็บ
เอ้ามึงเป็นพายน้ำจริงเลย อุ้ย นึกว่าพายน้ำตัวแอนสล็อตเหรอมึง
ช้างช้าง
เออเหมือนเลยด้วย
ไอ้กูพร้อมแล้วเว้ยเฮ้ยวางนี่
หน้าแดงด้วย
มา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 
วางนี่
พี่ก็อย่าเอาไปตีเขาดิ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ ย
ใครทำลายทีมงานเมื่อกี้
นี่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 
ไม่มี
ตีเลย
นี่เลย
ไม่
นี่
ไอ้เดียวเมื่อกี้มันมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่กูมันมีสองตัว
สีเดิมสีเดิม
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่
โอ้ยเหี้ย
เออไปแล้วออกก่อน
ไอ้จัด
มาทุกคนเตรียมตัวนะ
ครับ
เหลืออีกประมาณสิบหกนาที
อ้าว
หนึ่งสอง
ห้าหกเจ็ดแปด
สาม ไป
เฮ้ยทำไมกูไม่มาเฮ้ยทำไมกูไม่มา
เฮ้ย เน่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 
เอ๊ะโดนสอง
อะไรอ่ะ
พี่หันหน้าไง
หมายถึงหมายถึง
อ้าวยัง
อ้าวอ้าวโดนหมด
ไม่ขยับไม่ขยับ
มึงหัวเราะหัวเราะโอ้มึงก็โดน
ไอ้ออส
โดนหมด
อ้าว
โอ้ย เออมาไม่โดน
มันไม่ขยับตาไป
อ้าว
เอ้ยไอ้ออส
เขาบอกอะไรเนี่ย
ว่าแตงโมไง
โอ้ลูกไหนอร่อยเนี่ย
ไปคนละชิ้นเลย
โอ้ลูกไหนอร่อยเนี่ย
อ้ำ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 อร่อย
เหนื่อยที่นี่มาก่อนนะ
เริ่มสุดคอจริงว่ะ โอ้ยเขาเจ็บเลย
กล้วยนี้เป็นกล้วย กล้วย
อุ้ยพี่
นักกีฬาเนี่ยไม่มี
อุ้ยไอ้บีนหลุดแน่มึงไอ้บ้า
จริงป่ะ แต่แล้วก็พูดว่างไม่ได้ด้วยเดี๋ยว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 
อย่าขยับเดี๋ยวตัวอีก
เตรียมพร้อม
เออ
หนึ่งสองไปไปไปหนึ่ง สติสั่งให้หยุด
โกบี้บันอยู่ นึกว่าตีว่าชนะครูยังไงก็โดนเอาอะทีสักทีนึงมาอย่างไรก็ได้เหรียญ เออ
อ่าขยับได้
โยน ยอมครับกูจะได้อยู่แล้ว
ขอโทษนะขอโทษนะเฮ้ยมึงได้กี่แต้มนะ
สองเอง
ได้กี่แต้ม
เอาเหมือนกัน
ไอ้ใบ
มาเยอะ
ผมไม่ได้ แล้วผมก็กินไม่ได้ด้วย
ของโอมาปัดออกพี่เบลลากไปตรง
พี่แปะนี้แล้วมันดึงของพี่ออก
ไปอีกแล้วเหรอ
พี่เบลอ่ะไปถึงตรงขอบแล้วของโอมาปัดออก
เอามาดูเอามาดูเอามาเช็ค โอมามันยังยอมรับเลย
ไม่ไม่ได้ยอมรับหรอกเพราะมันหนีบผม
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มึงช่วยรีบเล่นนะกูจะบ่นไม่ไหวเลย
แหมไม่น่าพูดดูดิ
เดี๋ยวพร้อมกันนะครับ หนึ่งสองสาม ไป
อ่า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  เอ้ยได้
หยุด ไป เอาเอายังไงยังไงยังไงหยุด ไป เอาเอาเอา
แต่ว่ามีหยุดไป
ใครก็ได้ใครก็ได้เอาเอา ไป
โอ้ยพี่เบลว่ะ
ตัวแกงจากตีน นี่ ได้เข้าไป ได้เข้าไป
นอกจากปวดหูก็อินจะหายเลย
แต่กินก็ไม่ได้
เดี๋ยวไม่ต้องกินข้าวข้างนอก โอ้ยตึกแกงจากสี
โอ้ ดูท่าทุกคนจะชอบกินกล้วย
แป๊บนึงนะตอนนี้รู้สึกว่าคนสนุกไม่ใช่เรา มันคือมัน หยุดไปหยุดไป
เราทรมาน
เราทรมาน
กูไม่อยากตีแล้วจริงอ้าวอ้าวอย่าแย่งกันกูไม่อยากมึงเลยมันงันเราหลุดกันทั้งโลก ไม่งั้นไม่หลุด โอ้ยใบคิวทั้งโลก ยังไงก็หลุดยังไงก็หลุดแล้วเดี๋ยวไปจ้ะ โอ้ยสัตว์
เฮ้ยแป๊บนึงทำไมพวกเราทำงานกับสัตว์น้ำ
โอ้ยอย่าช้า
ตัววรัสมา
มา
พร้อมพร้อมพร้อมชนะ
เกมนี้กูเกมนี้กูจะบอกเลยว่าตาตึง เร็วๆตากูแห้งหมดแล้ว
มามามาเดี๋ยวเสียเวลา พร้อมนะเตรียมตัวหนึ่งสองสามไป
มา ไอ้โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ได้อีกแล้ว
จบเร็วเลย
ไอ้เหี้ยเต็มเต็มเลยอ่ะ
จบเร็วเลยอ่ะ
เราไม่ต้องรอช้ากล้วยมา
เออเออเออ
โอ้ยเหลือเดี๋ยวโอ้โห
อีกนิดนึงก็เน่าแล้ว
นี่ นี่ใครยัดไส้กล้วยคาราเมลให้กูกินเนี่ย โอ้ยงอมเลยอ่ะ โอ้ยอ่ะงอมอ่ะ
เราคุยกับมันมันไม่งอม คุยกับมันเล่นดูมันไม่งอม
ไม่ไหวแล้วอีก
โอ้ยอย่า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 ดัน
ก็อย่าอยู่ก็อยู่
เฮ้ยอ่านให้มัน
นี่กล้องเป็นไงล่ะ
นี่นี่ นี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
ตอนนะใครเลือกสีให้เจ้าพูนนะ
โอ้ยนี่
ก็เลือกเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บกระดูกกระดูก
ตอนนี้ตอนนี้ตาพี่เบลเหมือนหอยแครง
นี่เข้าสำนวน
โอ้ยบอกกันบอกกันโอ้ยบอกกันนี่ที่เด็กเจ็บน้อยกว่า
เข้าสำนวนยุคนี้เลยปากมัดด้าตาหอยแครง
นี่คิดเคยคิดไหมว่าเดี๋ยวเฟซบุ๊กจะแบนเพราะว่าทำร้ายสัตว์เนี่ย
โอ้มาน้
ขออนุญาตขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะขออนุญาตนะเดี๋ยวพี่เปิดไฟกระพริบรถก่อนเปิด
ำเข้าปาก
เดี๋ยวติดเหลืองไง พวกแม่งแบนทำร้าย
ทำไมกูว่ามีติดติดเหลือง
มามามาทุกท่านเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเตรียมตัวให้พร้อมนะ
เสียนาฬิกา
เออวะ
หนึ่ง
เออ
สองสามไป
พี่ปิตีก่อนนะเอาเข้าจริงแล้วอ่ะ
อะไรกระดิ่งมากระดิ่งมา
พี่ปิตีก่อน
กระดิ่ง
ไป ไปสิไปสิเอาเอาไป
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว
เน่เน่เน่มันออกเน่มันออกแล้ว
มันออกก่อนออกแล้วแต่อยู่ที่ว่าใคร
ใครเป็นคนทำใครใครบอก
ไอ้บอย
ได้แก
เอ้ยแค่เห็นอยู่ว่าแม่งออกก่อน จะไปเล่นต่อทำส้นตีนอะไรวะ
ไม่
กล้วยมากล้วยมา
โอ้ยไอ้บอย เล่นเกมไป โอ้แล้วกู
เอ้าไม่ต้องพูด
โอ้โหเหมือนเดิม
เฮ้ยคาราเมลไลท์
ไอ้ เหมือนเดิม พวกเร็ว
เฮ้ยอ่ามาแล้ว
ไอ้โยรีบหยิบ
เขาเรียกว่าไบค์ comeback เดี๋ยวไบค์จะ come
เม็ดไอ้ แล้วกูกินได้เหรอ
เอ้าแสดงว่าซื้อกล้วยป่ามา
เออไอ้กล้วยป่าเคี้ยวยังไงวะ
ซื้อกล้วยป่ามา
ดูดิ
สวัสดีครับ
อืม
อีกกี่นาทีความทรมานนี้จะจบลงถามจริง
อีกแปดนาที
แปดนาที
ปากกูห้อยกูห้อย พื้นแล้วเนี่ย
ไปดู
แทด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 
มามามาพร้อมกันหรือยัง
อ๋อพูดเหรียญห้าว่ะ
พร้อมนะ
อ๋อฮะ
เริ่ม ไป ไป ยังไง ยังไง
ผมอะ comeback ว่าอะไรผม comeback ผมไม่
ไปก็เต้นกัน
ต้องฝึกมา
โอ้ย
อะไรอ่ะ
โทษนะ
ไม่รอช้ากล้วยมา
ทำไมไม่นี่มันเปียกกับ
อ้าวกูรอด โอ้โห
แพ้หลบแพ้หลบ
โอ้เหรอเหรอ
เอาเห็นเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ทีมงานบอกมาถ้าหมดกล้วยก็แครอทแล้วนะ
ดูแล้วทุกคนจะหิวกล้วยกันนะที่ดูแย่งกันยัง
เหรอเอาอะไรมาพูด
ไหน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 
โอ้ยโอ้ยเหลือมากเหรอ
ได้ไหม ตรงไหน
พูดอะไรนะ โอ้ยอะไรอ่ะ หยิบเองหยิบเองเลยเหรอ
หยิบเองเลย
เฮ้ยไอ้วินนี่ตรงนี้ได้เดี๋ยวตรงนี้ได้ได้ได้
ได้เอาเลย
โอ้เจ็บเด้อยอมโอเค โอ้โหเจ็บเลย จมูกเลย ไม่ได้ครับไม่ได้ครับมีหวานต้องปากให้ปากจมูกอะไรอะไร มีวันละสองตัวมีวันละสองตัว
เฮ้ยกี่นาทีวะ
เหลืออีกเจ็ดนาทีจ้า
โอ้ เอากูมาต่อยมวยได้เลยหน้า หน้ากูชามาแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยพูดมากไม่ได้พูดอะไรอย่าง
มามามาเดี๋ยวเสียเวลา พร้อมนะ เตรียมพร้อม หนึ่งสองสามไป ไปไป
อืมอืม
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงมาพันกันทำไม
ไปหยุด
ไอ้โอ๊ตอะไรล่ะกู ดูเลย
ใคร
กูเต็มเต็มดู
ของพี่อยู่ข้างล่าง
เมื่อกี้ช็อต
ของผมอยู่ข้างล่างดูเต็มเลยดูดู
เมื่อกี้ช็อต ฉันฉันตีหยุด
ของพี่เบล
สองคนนั้นเขารู้แต่สามคนนี้ไม่รู้
ไม่จังหวะจังหวะมัน
ทำไมมึงไม่บอกกูวะ
เฮ้ยจังหวะไอ้เหี้ยจังหวะเวียงมึงตีหยุดแล้วมันออกมาพร้อมจังหวะปิ้งไอ้เหี้ยแล้วกูทำไงล่ะอ้าว
มันเหวี่ยงแล้วจังหวะมันเหวี่ยงแล้วใช่ จังหวะเหวี่ยงแล้วจังหวะเหวี่ยงแล้ว
พี่เบลอยู่ข้างล่างแต่ของโอมาดึงออก
เออ
ก็มันก็ต้องของพี่ดึงออกเด็ก
เฮ้ยพวกมันไม่หยุดไม่หยุด
เพราะว่ามันแปะหลังพี่ไง
ถึงจะตีถึงจะตีได้เหรียญอยู่แต่บอกแล้วว่าถ้ากดหยุดก็คือหยุด
ก็มันจังหวะเหวี่ยงเออ
แล้วมันจังหวะมันพาออกมา
เออไอ้พวกนี้กูหยุดอยู่คนเดียว
ตีเลย
โอ้ยโหดมั่ว
ไม่มั่วทุกคนอยู่ทุกคนอยู่ไม่งั้นสองคนนี้
เออ เออ เอาเร็ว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 สรุปมาใครได้ สีเขียวได้เอาทุกคนโดนดิ โอ้ยไม่ได้เคยกินเลย จะหยิบกินเลย
พูดไม่ได้ได้ไงแล้วกูเห็นกูคนออกดึงออก
เอองานหลุดด้วย
เฮ้ยกล้วยดิ
สีเขียวจับ
เออใครเอากล้วยน้ำว้าฝากมาให้กินเนี่ย
เขาดูคนจะดึงออก
ดึงออก มึงก็ดึงของกูออกมาให้ไง กูเป็นคนจับดึงออกมา
มึงดึงมือกู แม่งโคตรใหญ่เลย
เอาพี่มาผมเลยเนี่ย
แม่งแม่งต้องเคี้ยวดีเคี้ยวดีๆเลย เร็วๆตาแห้งหมดแล้ว
ไม่ได้อยู่ไม่ได้
เฮ้ยกูเริ่มกูเริ่มเหมือนมึงแล้วตาตึง
หัวเราะหัวเราะไม่ได้เดี๋ยวมันหลุด
เชื่อไหมถ้าเอาออกแล้วหน้ากูผิดรูปใครก็ผิดชอบ มันหนีบกันตึงไปหมดเลย
เป็นเพราะอะไรติดเหล็กดัดฟันมาเยอะกัดกัดกัด
มามาไม่ให้เสียเวลาอย่าพร้อมนะ หนึ่งสองสามไปไปไปเอาไปใครหยุด ไปเอา
อ้าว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 เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมนี่มินบอกพี่เบล
ดูดิเพดูดิเพ
ไม่ใช่
นี่นี่นี่อ่ะดูชื่ออะไร
ดูดิเพ
คิมคิมก็บอกพี่
มือสีเขียว
ดูดิเพกินแล้วก็นั้น
เหมือนเมื่อกี้เลย แต่ใบดึง
กูต้องแดกกล้วยนี้
มึงเป็นคนดึงมือให้กู
พอยไว้มันข้ามไปเลย
แต่พี่เวล
นี่คือกล้วย
พี่เวลทำแบบนี้นะแล้วก็ใช้สาย
มันดื้อโกงนะ
ใช่ตามหลักมันไม่ได้
เออ ยิงกู
ดึงเอ้าเอ้า
เนี่ย
โอ๊ตโอ๊ตพี่ถามก่อนเอาแบบปุ๊บเอ้าดึงมาดึงมามันไม่ได้มันไม่ได้โอ๊ตมันได้สายดึง
โอ๊ตอย่างงี้ปั๊บแล้วมึงทำแบบนี้ปั๊บแล้วมึง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องรู้ ไม่ดิมรู้ไม่ดิมมันเป็นเหรอ ไม่ดิมเป็นเหรอ โอ้ยโอ้ยไม่ดิมเป็น
โอ้ยวายมาก
มามามา
พูดอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
มีเกมถามว่าใครเอาพวกกูลงไอ้สี่ตัวนี้ กูไม่เอา
มันไม่ดีตรงไหน
ไอ้โอ้จะพิบัติ
มามาเดี๋ยวเสียเวลา
จะไปเป็นหมูหมดแล้ว
พร้อม
เอออย่าช้า
ไป แยกเลยแยกเลยแยกเลย ไป
ออกแล้ว
เอาเหรอ
อ่าได้ยังอ่ารอดแล้วกูรอดแล้ว โอ้โห
เฮ้ยระวังกิน ไอ้นี่นะ
เหลือแต่กล้วย โอ้โห
เฮ้ยเคี้ยวโคตรยากเลย
โอ้กินกินกล้วยหมดไปสองหวีนะผมไม่เจ็บมากนี่
ยังไม่กรอบแอปเปิ้ลเลยเนี่ย กูทำแล้วกูเริ่มมีตรงไหนก็ได้กูไม่กูไม่รู้สึกอะไรแล้ว
มีตรงไหนให้หนีบแล้วนอกจากกินอ่ะน้ำหกเลย
ไปไหม
เคี้ยวเคี้ยว
ทางนี้ทางนี้ อีกเดียวนะ
เหลือสามนาทีจ้า
โอ้ย เออ
ทรมานสัตว์ มึงจะหนีบตรงไหนอีกวะ
ของกูไม่มีที่หนีบแล้ว
กูอยากรู้เหมือนกัน
กูมีแต่กูไม่ให้หนีบแล้ว
ทุกคนเตรียมพร้อมนะพร้อมนะ
อ่า
หนึ่ง
แพ้อยู่ไอ้
ผมแพ้ผมแพ้ผมแพ้
ไปไปเอาแยกกันเลย
ออกแล้ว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 
ไปใครได้ ใครได้
พี่เร็วพี่เร็วเร็วพี่เร็ว
ไอ้ผมผม
เร็วพี่เร็ว
ไม่เหลือกระแดงสีเขียว
เอ้ย มึงเหลือของมึงเหลือ
สีเขียวได้นะ
ไอ้พวก
ไม่ได้ไหนโอ๊ตไอ้สัตว์
โอ้ย ไม่ใช่
อร่อย
เหนียวที่ผาย
เนื้อสัมผัสก็ไม่ได้แล้วไปเอาที่จมูกแล้วปาดน้ำมูกออกเนื้อเนื้อมันก็ไม่ใช่คุณน้ำมันเหนียวเกินมันเหนียวเอาปากมันอย่างนี้มันมันห่างมันบ้านกูบอกว่าขายเหี้ยบ้านกูขายได้ไหนไม่เยอะไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ใหญ่เกิน
แต่เหมือนว่าสีแดงไอ้ใบปาดสีแดงปาดไป
เห็นป่ะพี่
สีเหลือง
ก็แปะอยู่ยังไม่ทันได้ดึงเลย
ไอ้ใบปาดไป
ไม่มีไม่มีสีเหลืองตรงนี้เลย
ไอ้ใบ
อ้าวร้อยไม่ต้อง
ไอ้ใบมันลากปาดออก
อ้าวถอดถอด
แล้วมันโดน
ถอดเอาไป
ยายบอกนี้ยายบอกนี้ยายบอกนี้
แต่ทีเนี้ย
สรุปใครได้
แต่ทีเนี้ยไม่โดนไม่โดน
เอางี้ถ้าไม่เคลียร์เอาสีเหลืองได้ไหมเอาสีเหลือง
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ใบปาดออก
อ้าวงั้นพี่เบลกินกล้วยนะจ๊ะ
อ้าวแล้วพี่กินไปแล้ว
แล้วกูกินไปแล้ว
สีแดงมันปาดออกพอดี
เออใช่ผมนักเรียนโบนาปาร์ต
ปากชาอย่าอย่าช้าเฮ้ย
มา
มาแล้ว
รอบนี้นะครับ รอบนี้เป็นรอบสุดท้าย
เออ
เป็นเหรียญสิบทุกคนจะต้องแย่งกันให้ได้นะ
น้ำตาดอง
ชนะแล้วเตรียมตัวให้พร้อม
แป๊บนึงคิดมุกเลย
พร้อมยัง
เออบอกนานแล้วเนี่ย
มาหนึ่งสองสามไปไปไปเอาแย่งแย่งแย่งเอาหยุด ไปเอาไปไป
เอาเลย
จัดกันไปคนละลูกสุดท้าย
รู้จักเอ๊ะไหม
หมดเวลาพอดีด้วย
มันรู้สึกเจ็บเลยว่ะ
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยตรงไหนก่อนตอนนี้
แม่งเลยไม่ออก
โอ้อะไรกันเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเอาข้าวให้หน่อย
โอ้ย
ข้าวหน่อย
กินยากด้วยคนเนี้ย เคี้ยวยังไงเนี่ย
มึงมีตรงไหนให้กูอีกมั้งเนี่ย
เคี้ยวยังไงก่อน
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะเฮ้ยอันนี้ขี้มูกหรือเลือดไหล
ตอนนี้เรามาดูคะแนนกันดีกว่าว่าแต่ละพันนี้ใครได้คะแนนเท่าไหร่บ้างน้อยสุดก่อน
กูแน่เลย
กูดิเพราะกูสามเหรียญ
พี่ปีจากลิงแมนดรินได้คะแนนไป สามคะแนน แล้วก็อุ๊ย
กล้วยทั้งหมดเลย
แต่เขามีสองคนที่ได้คะแนนเท่ากันเลย งั้นเราบอกคนนี้ก่อนละกัน ตัวแทนจากเผ่าพันธุ์ลิงอุคาลิหัวโล้นได้คะแนนไป เจ็ดคะแนน
ไอ้สัส
และอีกหนึ่งคนที่ได้คะแนนเท่ากันเลยคือตัวแทนจากเผ่าพันธุ์ลิงกาโลกได้คะแนนไปเจ็ดคะแนนค่ะ
โอ้โดนจมูกตัวเอง
เผ่าพันธุ์ลิงที่ได้คะแนนเยอะที่สุด คือ เผ่าพันธุ์ลิงซากิออมาได้คะแนนไปสิบสามคะแนน
โอ้ ทำไม่ได้เหรียญสุดท้ายไม่ได้เหรียญสุดท้าย
ไม่งั้นมึงเท่ากู
แต่ลิงคาปูชินก็ไม่ได้ด้อยนะเขาได้ไปตั้งแปดคะแนน
โอ้ย
เยอะสามไม้ comeback ไม่เป็นไร ชนะพี่เบลก่อน
ใครก็ได้อย่าชวนกูคุย
พี่พี่
โอ้ย ขยับได้เยอะไม่ได้
ผู้ชนะมีรางวัลให้นะ
จะมอบรางวัลอีกเหรอ
ให้หนึ่งลูกให้
เอาพันหนึ่งอดอยากมาจากไหนเนี่ย
โทษนะ
กินเลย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 
ผมแบ่งให้ได้ไหม
ต้องใจดี
แข่งกันนานๆกูชนะเป็นคนเดียวไม่ต้องแบ่ง
เอาเปลือกออกไอ้ เปลือกมาด้วย
เอามาเอาอีกคลิปเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ โอ้โหถ้าอยู่อยากดูความสนุกแบบสัตว์ป่าแบบพวกเราฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเดอะวงกันทุกๆ วันทุกๆเดือนทุกๆปีเพราะเราจะมีคลิปดีๆให้ดูตลอดแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมไปกัน เชื่อไหมเชื่อไหมกูพูดไม่ถูกเลยเมื่อกี้กูเจ็บ
เออกินกินเลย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 